สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คำพูดที่บอกว่ากูไม่กลัวมึงกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าหมอวรงค์โดนขู่เอาชีวิตประกาศลั่น กูไม่กลัวมึง เริ่มต้นที่นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมนะครับหัวหน้าพรรคไทยภักดี คุณหมอได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ครับบอกว่าไม่เคยกลัวพร้อมกับภาพที่มีคนข่มขู่โดยส่งรูปปืนแล้วก็ข้อความว่ากูเจอมึงที่ไหนมึงโดน คุณหมอวรงค์บอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่า หลังจากที่พรรคไทยภักดี ได้ประกาศเปิดตัวผู้สมัครกรุงเทพมหานครแล้วก็มีการประกาศนโยบายปราบโกงนะครับ โดยยึดหลักของนิติรัฐแล้วก็นิติธรรมต้องบริหารประเทศบนพื้นฐาน ถูกคือถูก ผิดคือผิดต้องเอานักโทษหนีคดีมาติดคุกให้ได้ ก็มีคนบางคนครับที่เขา inbox เข้ามาทั้งข้อความแล้วก็ภาพนะครับ ส่งมาให้ผม ในทำนองข่มขู่อันนี้ผมบอกตรงๆนะครับ ผมไม่ได้รู้สึกกลัวเลยนะครับ เพราะว่าประเทศเนี่ยต้องยึดหลักกฎหมายการที่ไม่ยึดหลักกฎหมายเนี่ยคนจนจะเสียเปรียบนะครับ ถ้าเกิดแค่นี้แล้วผมกลัว ผมก็ไม่สามารถที่จะไปดูแลประชาชนได้สิครับไหนบอกว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยไงนะครับแค่นี้ก็ขู่กันแล้วนะครับ